เบเทอร์สตาร์เกมสูดิโอภูมิใจเสนอ The Elder Scrolls ห้า Skyrim ที่นี่คือที่ไหนกันพวกเจ้าทำไมพวกเจ้าเงียบเช่นนี้ว่าไงเจ้าพูดภาษาอะไรเข้าไม่เข้าใจข้าขอวุ้นแปลภาษาด่วนประกาศรับวุ้นแปลภาษาดึงเอ็มหน้าขังเอวด่วนๆข้าฟังพวกเจ้าไม่เข้าใจ พวกเจ้าคุยอะไรกัน้าไม่เข้าใจยี่พวกเจ้าคุยกันรู้เรื่องสองคนแล้วเจ้าล่ะทำไมเจ้าไม่พูดอ๋อเจ้าเจ้าโดนเจ้าโดนปิดปากอยู่ี่นี่นะแล้วมึงจะไปถามมันทำไมมันพูดไม่ได้ไอ้ควาย

ไม่เปิดซับไตเติลจะรู้เรื่องไหมล่ะอะซับไตเติลอยู่ไหนอะออดิโอไม่มีซับไตเติลให้ซับไตเติลอยู่ไหนดิทีซับไตเติลนี่ไงเจเนอาร์ลเดอะล็อกซับไตเติลเออเห็นไหมล้วไหนอะซับไตเติลซับไตเติลอยู่ไหน เราเลิกเสร็จแล้วคอ๋อกำลังคุยกันอยู่นะครับว่าพวกมันมาจากที่ไหนนะฮะเออนี่เรากำลังจะไปไหนกันมึงเป็นอะไรต้องขอพรจากญาติญาติเลยเหรอไหนๆมองใครไอ้นั่นเหระ

Imperial walls and towers used to make me feel safe. I need lot of pine can where are they going? I like to go inside the I wanna watch the soldiers. Inside the house now. Yes, Baba's out oh. of the Why are we stopping? Why do you think? End of the line. Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us. No wait, we're not rebels. Face your death with some courage, thief. You've got to tell them. เรามาไหนเนี่ยนะฮะรู้แต่ว่าเราอยู่ในเกม Skyrim. รอ Ulfric Stormcloak โดนขานชื่อทีละคนนะเรา of r เ v อ r w o o ดนะ l ล w ค a r ร of rorexted เอ้ามันหนีไยเฮ้ยอาช่วยจูวเอหขาแหกแล้วพี่ You forward. there. Step เดิน, <Which S 3> นไปข้างหน้านะฮะฮู้ are you? อ้าวถึงเวลาสร้างตัวละครแล้วครับก็สวัสดีเพื่อนๆแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ต้นสาระชาแนลนะฮะก็วันนี้มาอยู่กับเกม The Elder Scrolls Skyrim นะฮะภาค5เป็น Elder Scrolls ภาค5นะฮะอ่าอืมก็ตอนนี้เป็น เวลาของการเลือกเผานะขอาที่ผมชอบผมยังไม่อันนี้ซื้อของแท้ซื้อของแท้มาเล่นนะเออมันลดราคาตอนนี้สตีมลดราคาลดมันเดียว <laughs> ลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์อยากเล่นมาดีนะผมชอบดักเอลฮะเอาดักเอลแล้วกันน่ะเอาไปเลือกบอดี้เพศนะเพศเพศอะไรดีเพศหญิงเพศชายดีเอ่อ ถ้าหญิงที่กว่านะอะไรเนี่ยอ๋อพีเซนไม่เอาเราจะทําเองนะสร้างเองนะฮะสร้างเองโอเคฮะเดี๋ยวอานว่าเดี๋ยวผมสร้างเสร็จเมื่อไหร่ค่อยเจอกันโอเคเอาแล้วครับก็อตอนนี้ได้สร้างตัวละครเสร็จแล้วนะอ่าชื่อพูโตนะเป็นดัร์เอลหญิง ผมชอบเผาเอลมากเลยฮะโดยเฉพาะดักเอลเราเป็นนักโทษนะฮะไม่รู้ว่าจะโดนอะไรหรือเปล่ามาทำอะไรไม่รู้เดินตามมันไปนะ พราะเราคงไม่อยากขัดขืนแต่โดนยิงอะไรนะทำไมมีนักฆ่าด้วยล่ะแล้วก็นั่งดูต่อไปฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะฮะมองอะไรกันเสียงอะไรเนี่ย General Tullius, give them their last rites, as we commend your souls to etherius Blessings of the eight divines are with oh, you. With love of Talos, shut up and let's get this over with. As you wish. Come on, I haven't got all morning. My ancestors are smiling at me, Imperials. เฮ้ยสัพพอเฮ้ยอ้าวฮะต่อไปก็จะเป็นพวกเราใช่ไหมเฮ้ยกูแล้วหร,รอเสียงอะไรอ่ะ I said prisoner prisoner. Nice next the to block and easy. กูเนี่ยเอ,สสบบอาไอ้เที่จเดินให้กูอีกเฮ้ยเทียหน้าโหดสัตว์พระเจ้าช,ช่วยช่วยกูทีไม่หัวกูต้องไปอยู่กับหัวมันใช่ไมหมเฮ้ยมังกรเฮ้ยอย่าเพิ่งสาบกูอย่าอย่าอย่าเอ้ยมังกรมังกรเออมังกรเชื่อกูไว้ มันจะช่วยกูจริงไหมนเนี่ยเย็นแค่คำรามมาแล้วโอ้ยฝนฟ้าขน,นองเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเข้าไปในที่ที่ปลอดภัยเฮ้ยค้างค้างเดินเดิน,นให้ตามนี่ไปหรอตาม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 เร็ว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 โอ้ยไ,ออไม่ได้ อ่าบน,นึงนะเราเสียงเกมมารู้สึกว่าจะดังเลยก็ไน,นะฮะรถนี่เลยห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอเคนะฮะอะไรนี่มันเป็นอะไรตำนานนะเราต้องโอเคมันบอกให้เราไปข้างบนครับเดินไปเฮ้ยองกรเฮ้ยหลบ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  โอ้ยคนไฟตอนหน้าตัดตาไงต่อโอ้โหน่าสงสารให้โดดไปเหรอไปไหนให้โดดไปที่หลังคาเฮ้ยโดดโดดสูงจังเลยวะไปไหนต่อมันบอกให้คลิป going นะฮะก็ลงมาหลังคาแล้วไงต่อไปไหนอ๋อไปนู่นอะไรเนี่ยเด็กบ้ามันจะมาอยู่ไหม เอ้ยกลับบ้านไม่ได้มึงต่อมันให้เราให้เราตามมันไปนะเออหายตาม,มไปพ่อมันตายหรือเปล่าใช่ไหม <c oughs> ให้หลบตัวอยู่ใกล้กํแพงเฮ้ย

มึงคุยอะไรกันว่าเอาวุ้นแปลภาษาไหมกูทีดิฮะเอาวุ้นแปลภาษาไหมกูทีดิกูไม่เข้าใจนะเข้ามาในเท่ามน,นะในขณะที่เพื่อนกำลังสู้กับมังกรโคตรแกังตัวเลยให้ต่อเฮ้ให้ต่อ กกให้ให้ลองหาของนรอบๆเหรอหรอ,อ่ะโอเคตามลูกสอนนะเราไม่มั่วโอ,โอ้มีของให้ด้วยวให้ต่อกดแท็บไปที่ไอเทมไม่พอนใส่ชุดใส่ใส่แนนอนมีกุญแจฮะไอพิยนโดนทิงนะ้งไงโดนทิงนะ้งไง ดอบดอบโอเคฮนะโอดาบกล่องนี้มีอะไรบ้างโดโดโดโอ๋อฮนะใส่หมวกใส่หมวกอ๋อมีอะไรอีกไหมมีดาบมีดาบเก็บมาถือดาบสองมือได้ไหมเนี่ยอยากถือดาบสองมือนฮะแต่ผมชอบโจรว่างเปล่า ปะไปไงต่อไะตามมันไปฮะตามมันไปแกวุฒกดอาเตรียมอาวุธอ่าโอเคลบหลบไงต่อเอาแเตรียมอาวุธด้วยกันโอเคฮะ เอ้ยสู้เว้ยนี่เลยแทงไปแล้วมึงอะแทงไปเลยกูไม่แทงกูรอฟันเดี๋ยวข้างหลังนี่นี่เลยทิมขาโอ้ยหลังขาดอย่างงี้แน่นอนมีอะไรให้เอาไหมนัน,นแหละไดโลละเอ้สมมือเอ้หมดไรเอ้ย,อ,อ,ย,อ,ยอาวุธใหญ่ไม่เอาอะ่ะอันนึง กดแท็บนะฮะกับเริ่มปุ่มละเออสายสาย่ยโอเคโอเคแปลว่ามีดาบจี้อันแล้วเนี่ยรดดู้จักรมีอะไรไหมไม่มีนะฮะไม่ไรเก็บไหมไม่มีไม่มีมีไม้กวาดกากไะ,ปะไปสิโอ้โหดาบอาบเลือดมาเลยฮะตอนนี้อาบเลือดแล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกันเก็บอาวุธก่อนอ่าจะได้เดินง่ายๆ โอเคเฮ้ยอะไรเนี่ยกดเมาส์2องเพื่อบล็อกลองดูอ๋อแล้วก็อ๋อใช้โล่ตบได้ด้วยมีเกจสตามิน่ด้วยนะข้างล่างเราจะให้นี่มันเป็นคนบวกนะฮะเราเราต้องรอไปข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยนี่ยแตามีล,ล่าโลดิงอ่ะพอชั่นล้วดิงไงอะ่ะมีไหมมีไอเทมให้ดิงไหมไม่มีเฮ้ยเราไม่รู้ครับโดของนะอ่าอิรอนสอร์ดโอเคมันเป็นดาบแบบไหนละนะอ้ยดับใหญ่วะนี่ฟันแม่ง นี่เลยฟันฟันโอ้ยโหดโหดอะดาบใหญ่ด oh. ้วยโอ้หาอะไรโอ้มีโพชั่นอยูน่นี้โถไม่บอกวะ <c oughs> เขาก็ตีตั้งนานโพชั่นนะเราก็ต้องหาของไปกันขโมยขโมยของนะไม่สนใจเก็บได้เก็บหมดอะเออแต่เก็บมามีประโยชน์ด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่มีประโยชน์ก็เก็บนะเคยเล่นมาบ้างนิดหน่อยนะฮนะจบแค่ ตรงนี้แล้วก็เลิกเล่นนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบเรื่องของปลอมเท่าไหร่นะมีโอกาสซื้อของแท้มาแล้วก็จัดเต็มจัดเต็มเอาให้จบครับเกมนี้แต่ไม่รู้ว่าจบเมื่อไหร่นะโอ้นี่คือทางที่พังมาเมื่อกี้นั่นเองเดี๋ยวทดสอบง่นะผมชอบดาบมือเดียวมากกว่าฮะมันน่าจะคล้องตัวขวานะโอเคลุยลุย เฮ้ยเอาไอ้แกน้ากูไ,งไงนะม่ตบเลยอะไรเนะี่ยสมุดเลรเก็บเก็บไว้ฮะล็อกพิกมีดเหรอไม่ดีกว่ามีดเฮ้ยเอามีดมา,ะาละเอาไว้เสียบคอคอด,ด่วนมีอะไรไหมออฟไอรอนแม็กไอรอนชิล มีดมีดล็อกพิกไม่ร kind of mm hmm. ู้เก็บไว้ก่อนนะหนังสือชอบมากเลยชอบเก็บหนังสือฮะอายลอนแอคเก็บมาก่อนไม่สนใจในนั้นมีของด้วยนะครับหนึ่งล็อกพิกเมาส์ โอ้ทีเดียวก็ได้แล้วโถกระจอกมากนะฮะอะไรตังโดโดหมดอ่ะมีเรื่องแสงด้วยแต่ดันกากไปหน่อยไหนนี่อะของของมึงเนี่ยนะไอแกอะไรของมึงเนี่ยนึกว่ามึงมีเควสให้กูช่วยนะอ่ะอันนึง อาวุธมีเดี๋ยวเอาเลยดีเอ,อาเป็นว่าตอนนี้เราใช้อาวุธที่มันแรงๆไว้ก่อนแล้วกันะฮะเอิม่มอ่ะโยนทิ้งอ้าวโยวนทิ้งไงกดอาดดับโอเคนะฮะดับเอนไหนมีเยอะดอปดับทิ้งฮะไปเดินไปดิเออเดินไปเดินไปให้กูเดินอ่ะไม่มีอะไรก็ไม่ต้องอันล็อก เปลืองฮนะมีอะไรไหมไม่มีมีแต่โครงกระดูกใช่ปะเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะั่นะอะเฮ้ยไม่ไกลความเป็นจริงเลยตักอ,อันนะเฮ้ยเอาหักประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเฮ้ยเฮ้ยอ๋อไดล้ละอะไรเนะี่ย บนมิวไม่เรากระดดกออก,กอามาไหมเออไปต่อวิงว่งวิง่งวิ่งวิ่งเสียสตามินาอีกเ,อเก็บของให้หมดฮะเดี๋ยวเรามีมีตังเก็บตังฮะอืมมาด้วยกันดิเออทำไมไม่มาด้วยกันวะ อะไรแล้วไงต่อต้องตามมันไปใช่ไหมเนี่ยเออเสียงใครให้มันบอกให้มันบอกมันไม่ตายหรอกเฮ้ยข้างหลังข้างหลังรอรอรอดีเลยนี่นี่ ฟันข้างหลังฟันข้างหลังตายยังเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยไม่เลยเฮ้ยเฮ้ยเออนั่นแหละทีมมันเยี่ยมมากไม่ธรรมดาไปปแม่ยีธนูมาวิ่งเว่งจะไปล่าพวกมึงเฮ้ยยกโลเหรอ โอ้โหมึงเอาธนูมึงเข้ามาสักใกล้มึงเอาธนูอีกน,นะนี่ทุบหลังทุบหลังครับนี่ทุบมาทุบไปดิทุบป,ปะาตายยังนี่เออตายแล้วตายแล้วนะฮะไปต่อเฮ้ธนูต้องเก็บต้องเก็บไม่พลาดอยู่แล้วฮนะไอเทมโปรตผมเลยอันนะรู้สึกว่า มันยังไม่ถึงเวลาที่แบบทำไอ้นี่่ะแฟเบิลิตอาวุธอะเอา,เาทำได้นี่กดอะไรวะเออมีดกับลองโบแล้วก็แม็กโอเคให้เราชะโอเคไป